สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเด่นอาเซียนนะครับเหมือนเคยอยู่กับผมพัชรปัญญายงและทีมงานนะครับรายการที่พาท่านผู้ชมนั้นไปพูดคุยกับบุคคลในหลากหลายแวดวงนะครับไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการนะครับนักการเมืองหรือแม้แต่นักธุรกิจในภาคเอกชนเองก็ดีนะครับเพื่อให้ท่านนั้นเตรียมความพร้อมรับมือฮะในการที่จะเปิดเสรีประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี ในไม่อีกกี่ปีข้างหน้านะครับซึ่งสัปดาห์นี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับสินค้าแบรนด์เนมลดภาษีใครดีใครได้ กลายเป็น Talk of the Town ทันทีที่กระทรวงการคลังประกาศมาตรการลดภาษีสินค้าฟุ่มเฟือยหรือสินค้าแบรนด์เนมเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากปัจจุบันเก็บที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงโค้งสุดท้ายให้เดินหน้าให้ได้ตามเป้าที่คาดหวังกันไว้และผลักดันให้ไทยเป็นสวรรค์แห่งการช้อปปิ้งหรือ Shopping Paradise ในเอเชียเหมือนสิงคโปร์และฮ่องกง ต้องยอมรับว่าขณะนี้เศรษฐกิจไทยกำลังผจญทั้งปัญหาภายในและต่างประเทศขณะที่แรงกระตุ้นของรัฐบาลแผ่วลงไปส่งผลให้การบริโภคภายในประเทศชะลอตัวตามไปด้วย ด้วยเหตุนี้ความพยายามในการผลักดันให้ไทยเป็น Shopping Paradise ของเอเชียจึงผุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ขณะที่ภาพรวมการนำเข้าสินค้าฟุ่มเฟือย สิบเจ็ด ชนิดล่าสุดมีมูลค่าสูงถึง แปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีก่อน หนึ่งหมื่น ล้านบาท ส่วนการจัดเก็บอากรขาเข้ามีกว่า หกพันเจ็ดร้อย ล้านบาทโดยสินค้าที่นำเข้า ห้า อันดับแรกมีทั้งน้ำหอมและเครื่องสำอางผลไม้นาฬิกาและอุปกรณ์กระเป๋าและเข็มขัดหนังและสุราต่างประเทศแต่แม้เหตุผลหลักของรัฐบาลจะกลายเป็นเรื่องการสร้างรายได้เข้าประเทศแต่เสียงวิพากษ์วิจารณ์ของสังคมมีทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเพราะกังวลว่างานนี้ไทยจะได้ไม่คุ้มเสีย ในช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาคุยกับแขกรับเชิญของเราซึ่งมาจากทั้งสองฝั่งนะครับจากภาครัฐก็คือสสคภาคเอกชนเองเป็นตัวแทนจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อช่วงนี้พักสักครู่ครับ เป็นการลดภาษีสัมปทานมิตรเองก็ดีนะฮะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการลดภาษี
แต่เรื่องนักท่องเที่ยวมากขึ้นสุดท้ายฝั่งผู้ประกอบการที่ต้องระมัดระวัง
ถ้างั้นรัฐบาลดำเนินการแบบนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นการเอื้อคนรวย
อืม
คุณอาจสงสัยว่าเสม็ดวันนี้เป็นอย่างไร
ก็เริ่มมาหน่อยๆนะฮะ
ก็ดีขึ้นนะครับ
ก็มีพวกต่างชาติมั่งทัวร์จีนรัสเซีย
Lovely. No evidence of the oil spill at all.
อาหารทะเลปลอดภัยหรือเปล่า
อาหารการกินก็เหมือนเดิมอะค่ะ
It's yummy.
Fresh. It had seafood every day.
ป้าก็ยังกิน
ทรายขาวเหมือนเดิมไหม น้ำทะเลใสหรือยัง
ปกติมากๆเลยครับ
น้ำก็ใสเหมือนเดิม
ชายหาดสวยเหมือนเดิม
I really love this place.
Who worries about anything?
เสม็ดเริ่มดีขึ้นแล้ว เหลือก็แต่ความเชื่อมั่นของคนไทยที่ยังไม่เหมือนเดิม วันนี้เรายังคงดูแลธรรมชาติและผู้คนอย่างต่อเนื่อง และอยากชวนคนไทยกลับไปเที่ยว เพื่อช่วยให้เสม็ดกลับมาสวยงามอีกครั้ง
เสม็ดสวยเหมือนเดิมครับผม
กลับมาเลยครับ กลับมาเสม็ดกันอีกครั้งนะครับ
คนไทยต้องมาเที่ยวเกาะเสม็ดครับ
Please come, you won't regret it. I promise you.
เราไปเที่ยวเสม็ดกันเถอะ
คุณคิดอะไรอยู่ ไม่ว่าคุณคิดอะไร คิดถึง เอส ซี บี คุณคิดอะไรอยู่ ทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากความคิด ไม่ว่าคุณคิดอะไร คิดถึง เอส ซี บี
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย เอ สามแปดศูนย์
เบื่อ เบื่อ นี่ก็เบื่อ งั้นเชิญทางนี้ ฉลองคาเฟ่อเมซอนครบ แปดร้อยแปดสิบแปด สาขา ลดจากราคาเต็มแก้วละ แปด บาท สิบแปดถึงยี่สิบ ตุลาคมนี้ แก้วไหน ๆ ก็ลด ที่คาเฟ่อเมซอนทั่วประเทศ
เข้าสู่เบรกที่ สอง ของรายการเรื่องเด่นอาเซียนนะครับมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านเดี๋ยวผมได้เกริ่นนำไปนะครับว่าประเด็นของเราในวันนี้ก็คือเรื่องของการลดภาษีแบรนด์เนมไม่ว่าจะเป็นลดภาษีขาเข้าก็แล้วแต่ หรือจะเป็นการลดภาษีสัมปทานมิตรเองก็ดีนะฮะจุดนี้จะส่งผลดีอย่างไร แขกรับเชิญท่านแรกนะครับดรนิตินัยสิริสมรรถการนะครับซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยนโยบายเศรษฐกิจการคลังและท่านที่สองครับคุณเจนนำชัยสิรินะครับรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเริ่มที่ทางด้านอาจารย์นิตินัยก่อนนะครับว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการลดภาษี
ครับ ครับจริงๆแล้วนโยบายทุกนโยบายเนี่ยเหรียญมีสองด้านเสมอนะครับมันมีทั้งผู้ได้และผู้เสีย
ครับ อืม
นะครับต้องถามว่า แบ่งเป็นกลุ่มๆนะฮะกลุ่มแรกก็ผู้ประกอบการแล้วก็ประชาชนแล้วก็ประเทศโดยรวมนะครับ
ครับผม
สำหรับผู้ประกอบการเนี่ย ตัวนี้ตัวเลขอาจจะอาจจะดูได้ยากนิดนึงเพราะว่า ตอนนี้อย่างคุณแบงก์ก็ทราบอยู่ว่ามันมีขายพวกแบรนด์เนมตาม Facebook
ใช่ฮะ
นะครับตามเว็บอะไรต่างๆนะฮะงั้นการลดภาษีสินค้าแบรนด์เนมลงเนี่ยผู้ประกอบการต่างต้องได้รับการกระทบกระเทือนแน่นอนนะครับสำหรับประชาชนนะฮะสำหรับประชาชนก็ต้องดูว่า
ครับ อืม
อันแรกคือเขาก็ ก็จะมีคนรวยบางกลุ่ม
ครับ
นะฮะที่บินไปช้อปปิ้งอยู่แล้ว
อ่าใช่ครับ
นะฮะงั้นส่วนนี้ถามว่าคนรวยในประเทศเรามีเยอะไหมนะครับ
ครับ
ประเทศเรามี หกสิบสี่ หกสิบห้า ล้านคนในวัยทำงาน
ครับ
สามสิบสี่ ล้านคนนะจ่ายภาษีประมาณ แปด เก้า ล้านคน
อืม
ที่จ่ายภาษี แปด เก้า ล้านคนเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน คนจ่ายภาษี แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
คือคือที่จ่ายภาษีเป็นกลุ่มกลุ่มใหญ่เนี่ยเป็นคนกลุ่มน้อยทั้งนั้นเลย
ของภาษี เนี่ยคือ คือ คนแสนกว่าคน
อ่า
นะฮะงั้นก็ถามว่าก็จะมีคนที่มี power purchase
ครับ
มีกำลังการซื้อนะฮะที่อาจจะได้ประโยชน์โดยโดยไม่ต้องบินไปซื้อต่างประเทศ
อืม ครับ
นะฮะก็แสนกว่าคนนะฮะ
อืม
ซึ่งในทางกลับกันก็อาจจะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ในระดับหนึ่งสุดท้ายเรื่องของประเทศชาติโดยรวมนะฮะประเทศโดยรวมนี่ต้องเรียนว่าภาคท่องเที่ยวเนี่ยทำรายได้ให้กับประเทศเราสัก
อืม
หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด ล้านล้านนะฮะแต่จ้างคนประมาณ
ครับ
สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านคน
ครับผม
นะครับซึ่งค่อนข้างมากเมื่อเทียบกับภาคอุตสาหกรรมซึ่งจ้างคน สี่ ล้านคนนะฮะแต่ไซส์เขาเกือบเกือบสองเท่าของภาคบริการ
ครับ ครับผม
นะฮะแต่ว่าตรงนี้ดูอย่างนั้นก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นเชิงบัญชี
อืม
นะฮะนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยถือเงินเข้ามาเขาก็ record ว่ามาท่องเที่ยว
ครับผม
นะฮะแต่ตอนที่มาซื้อของ
มากินมาใช้
โลตัสมาซื้อของบิ๊กซีอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เขา
ครับ
record เป็นค้าปลีกค้าส่ง
ไป retail ไปอ่า
นะฮะงั้นตรงนี้เนี่ยดูเฉพาะในเชิงบัญชีเรื่องท่องเที่ยวอย่างเดียวคงไม่ได้
ครับ
นะครับในอย่างยกตัวอย่างก็กรณีตอนที่ Hamburger Crisis
อืม
นะฮะตอนนั้นท่องเที่ยวลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับผม
เจ็ด จี ดี พี ลดลง สามเปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะงั้นท่องเที่ยว จะเป็นตัวที่ทำให้ค่อนข้าง จี ดี พี ค่อนข้างเหวี่ยง
เหวี่ยงได้ฮะ
นะฮะ โดยสรุปนะฮะสุดท้ายคือที่คุณแบงค์ถามว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะครับ
ครับ
ฝั่งรัฐบาลเสียรายได้แน่นอนนะฮะฝั่ง
ใช่
ฝั่งประเทศเนี่ยก็น่าจะได้ประโยชน์จากการท่องเที่ยวแต่มากน้อยนี่เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ ได้ครับ
นะครับฝั่งประชาชนก็คงมีกลุ่มเล็กๆ
อืม
ซึ่งได้นะครับแต่ได้นักท่องเที่ยวมากขึ้นสุดท้ายฝั่งผู้ประกอบการที่ต้องระมัดระวัง
ครับผม
นะครับตรงนี้จะมีผลเสียก็เท่าที่ผมมองคือผู้ประกอบการที่เกี่ยวเนื่อง นะครับซึ่งอาจจะจดทะเบียนบริษัทหรือจะแอบแฝงตามเว็บไซต์ต่างๆอันนี้ก็มีผลครับ
อืม ครับผมซึ่งถามว่า pro หรือ con อาจารย์มองว่า
โดยรวม
ครับ
โปร
โปร
โปร มากกว่า con
ซึ่งผลกระทบจะมีมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อนะฮะ
นะ con มีแน่นอน con มีแน่นอนแต่ถามว่าเรากล้าจะ move ไปหรือเปล่านะฮะครับผม
อ่า ได้ครับขออนุญาตถามคุณเจนครับ pro หรือ con เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยฮะ
ไม่เห็นด้วยครับ
เพราะอะไรฮะ
เอ่อผมคิดว่าได้ไม่คุ้มเสีย
ครับ
นะครับคือผลที่ได้เนี่ยอย่างที่อาจารย์นิตินัยพูดถึงเนี่ยนะครับเราก็ไปดูว่าโครงสร้างเศรษฐกิจของเราเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ
ครับผม
อันนี้ถ้าเราดูว่าประเทศอย่างเช่นสิงคโปร์
อืม
หรือว่าฮ่องกงเนี่ย ประเทศเขาโครงสร้างทางเศรษฐกิจของเขาคือภาคบริการ
ครับ
ซื้อมาขายไป
อืม
ให้บริการทางด้านอื่นๆทางด้านการเงินทางด้านอะไรต่ออะไรเยอะแยะนะครับ
ครับผม
ฐานการผลิตของเขาเนี่ยจริงๆแล้วแทบไม่มีแล้ว
ใช่ฮะไม่มี real sector
นะครับ แทบไม่มีแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการที่เขาเป็น free port หรือว่าการที่เปิดภาษีเนี่ย ฟรีภาษีเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยก็เสริมเสริม
ครับ
อาชีพเขาเสริมธุรกิจของเขาอยู่แล้วเสริมเศรษฐกิจเขาแน่นอนนะครับงั้นเรามองว่าเอา
อืม ครับ
เศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยไปเทียบกับประเทศอย่างนั้นไม่ได้นะครับ
อืม ครับ
ถามว่าถ้าอย่างนั้นจะเทียบกับประเทศไหน
อืม
นะครับเราก็บอกว่าอ่ะก็ลองดูมาเลเซียแล้วกันเพราะว่าเมื่อปี
ครับ
สองพันสิบเอ็ด เนี่ยเขาเพิ่ง ใช้มาตรการเดียวกันก็คือลดภาษีเหมือนกันนะครับก็ปรากฏว่าในปี
ครับ
สองพันสิบ เนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยว ยี่สิบสี่จุดห้าแปด ล้านคน
อืม
นะครับปี สองพันสิบเอ็ด ที่เขาลดภาษีเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ยี่สิบสี่จุดเจ็ดหนึ่ง ล้านคนเพิ่มขึ้นนิดเดียวเพิ่มขึ้นเป็นหลักแสนแสนกว่าคนนะครับจาก
อืม ครับผมครับผม
ยี่สิบ กว่าล้านคนนะครับปี สองพันสิบสอง อ่านึกว่าปีปีนั้นอาจจะยังไม่มานะครับผลอาจจะยังไม่เต็มปี
ครับ ครับรอหน่อยอีกปีหนึ่ง
นะครับอีกปีหนึ่งอ่ะปี สองพันสิบสอง
ครับ
ขึ้นมาเป็น ยี่สิบห้าจุดศูนย์สาม ล้านคน
อืม
ก็เพิ่มขึ้นมาไม่กี่แสนคนอ่ะประมาณแสนสองแสนคนจากจากยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบสี่ ล้านคนซึ่ง
ซึ่งมันคงไม่ใช่เป็นคีย์หลักในการดึงดูดท่องเที่ยว
คงไม่ใช่
นะฮะ
นะคงไม่ใช่เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้เนี่ย ไอ้ผลที่ได้เนี่ยมันไม่ชัดเจน
ครับ
นะครับถึงได้บอกว่ามันได้ไม่คุ้มเสีย
สิ่งที่ได้ได้ไม่เยอะแต่สิ่งที่เสียคืออะไรฮะคุณเจนในมุมมองคุณเจน
สิ่งที่เสียเนี่ยนะครับเเดี๋ยวเอาเอาสิ่งที่ได้เพิ่มอีกนิดหนึ่ง
ได้
ก็คือถามว่าแล้วนักท่องเที่ยวเนี่ยต้องการที่จะซื้อของเหล่านี้เนี่ยก็ซื้อได้อยู่หรือเปล่า
ครับ
ซื้อได้
อืม
ปัจจุบันมาในประเทศไทยก็ไปที่ร้านดิวตี้ฟรีก็สามารถที่จะซื้อได้อยู่แล้ว
ครับผม
ตรงนั้นเนี่ยก็ไม่ไม่ต้องเสียภาษี
อืม
คืนแวตให้อีกต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นช่องทางของการที่นักท่องเที่ยวจะมาซื้อสินค้าแบรนด์เนมเนี่ยมีอยู่แล้ว
ครับ เขามีอยู่แล้วครับผม
แล้วถ้าเราจะขยายตัวนี้
อืม
ก็น่าจะทำได้
อืม
ทำไมถึงจะต้องเปิดเป็นการทั่วไปอันนั้นคือคำถามข้อแรกของเรา
อืม
นะครับ อันที่สองถามว่า เอ่อเรื่องของการเอื้อให้กับนักท่องเที่ยวชาวไทย
ครับผม
ที่จะไม่ต้องไปช็อปในต่างประเทศเนี่ยนะครับก็อย่างที่อาจารย์นิตินัยพูดแล้วก็ช่วยคนประมาณแสนกว่าคน
ใช่ฮะ
ในขณะที่ ตรงภาษีตรงนี้เนี่ยถ้าได้มาเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับคนหกสิบกว่าล้านคนถามว่าจะแก้
สิ่งที่ไม่คุ้มเสียหลักๆที่คุณเจนกำลังกังวลคือรายได้ที่สามารถพึงประเมินจัดเก็บได้ตรงนั้นจะหายไป
ตรงนั้นหายไปแต่คิดว่าตรงนั้นเขาคงยังไม่ยังไม่ใช่เป็นเป็นข้อเสียหลักหรอกครับ
เหรอฮะข้อเสียหลักคืออะไรครับที่เรากังวลกันอยู่
ข้อเสียหลักเนี่ยก็คือเรื่องของกระทบผู้ผลิต
ครับ
นะครับ เรื่องของความเหลื่อมล้ำที่เราจะเห็นว่าถ้างั้นรัฐบาลดำเนินการแบบนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นการเอื้อคนรวย
อืม
พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ฮะ
นะครับ คือเอ่อกฎกติกาของรัฐบาลเนี่ยต้องเอื้อต่อพฤติกรรมที่เหมาะสมของประเทศ
ครับ
ของประชาชนในประเทศนั้น ถามว่าอันนี้เนี่ยทำแล้วมันเกิดวินัยการคลังที่ดีขึ้นหรือไม่
อืม
ก็ไม่ใช่ วินัยครัวเรือนที่ดีขึ้นหรือไม่ก็ไม่ใช่นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมมองว่าไอ้สิ่งที่เราคาดหวังว่าจะได้เนี่ยมันมันไม่คุ้มเลยนะครับ
อืม
เรามาดูว่าผู้ผลกระทบในประเทศเนี่ยจะเป็นอย่างไร เมื่อกี้เราบอกว่าเราแยกไม่ได้
ครับ
นะครับว่าสินค้าอะไรเป็นแบรนด์เนมสินค้าอะไรเป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศนะครับพิกัดเดียวกัน
อืม ครับ
นะครับศุลกากรแยกไม่ออกหรอกครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าลดลงไปปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันกระทบถามว่ากระทบอะไร ราคามันก็จะเริ่มใกล้กัน
อืม
ข้อแตกต่างมันก็จะน้อยลงนะครับ อันที่สอง ถามว่าห้าง
ครับ
นะห้างเนี่ยถ้าเขามีพื้นที่จำกัด ซึ่งเราเรารู้นะครับในห้างสรรพสินค้าทุกที่เนี่ยนะครับ
ครับครับ
shelf เนี่ยของเขาเนี่ยเป็นที่ที่เขาทำรายได้
อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้า shelf ของเขาเนี่ยสามารถที่จะทำรายได้ในส่วนที่เป็นแบรนด์เนมได้มากกว่า
อืม
สินค้าที่เป็น local local made เนี่ยนะฮะ
ครับ
ถามว่าเขาจะเอาอะไรออกเอาอะไรขึ้นไปตั้ง
อืม
อันนี้ชัดเจนครับ และอันนี้คือคือสาเหตุที่ว่าผู้ประกอบการภายในถึงได้ไม่กล้าออกไปแสดงตัวในการที่จะไปโต้แย้ง กับข้อเรียกร้องอันนี้ซึ่งมาจากฝ่าย retail
ครับผม
นะครับเพราะว่าเขาเกรงว่าเขาไปเขาไปโต้แย้งมากๆเนี่ยเขาเขาอาจจะโดนโดนผลักออกจาก
อ่า
shelf นะฮะ
ครับผม
เอาสินค้าคนอื่นเข้าไปแทน
อืม
นะครับ และถามว่านโยบายของรัฐบาลเกี่ยวกับเรื่องของ value creation
อืม
เรื่องของการสร้างแบรนด์
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยเราลืมแล้วหรือ
อืม
นะครับถามว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเราจะสนับสนุนให้เราสร้างแบรนด์ขึ้นมาทำให้ดีขึ้นมาเทียบเคียงกับเอ่อแบรนด์ของต่างชาติ
ไทย made ไทยทำอ่า
แล้วความต้องการความพยายามตรงนี้มันหายไปไหนหมดและสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเราโยนทิ้งน้ำไปใช่ไหม
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมเห็นว่าข้อนี้เสียหนักเลย
ซึ่งภาครัฐก็อาจจะบอกว่ากำลังทำควบคู่กันไปก็ได้
ทำไม่ได้หรอกครับ คือคุณส่งสัญญาณแบบนี้เนี่ย
ครับ
มันไม่มีทางที่จะบอกว่าคุณกำลังส่งเสริมแบรนด์ไทย
ครับผม
นะครับมันชัดเจนมากนะครับสัญญาณชัดเจนมาก
สิ่งที่เสียหลักๆครับท่านผู้ชมนั่นก็คือในส่วนของการจัดเก็บนั่นเองที่คุณเจนบอกไป ตรงนี้เป็นเม็ดเงินขนาดไหนช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อช่วงนี้พักสักครู่ครับ จากผลกระทบที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งอาจารย์มองไหมฮะว่าผลกระทบต่างๆที่คุณเจนบอกไปอาจจะเกิดขึ้นจริง
ไปเกาหลีก็ครีมหอยทาก
อ่า
นะฮะถามว่ามาประเทศไทยซื้ออะไรครับ
ให้ห้างอื่นสามารถที่จะขายในลักษณะที่เป็นเป็น duty free
อืม
คุณผิดสัญญาอะไรกับเจ้าเดิมหรือเปล่า
คุณอาจสงสัยว่าเสม็ดวันนี้เป็นอย่างไร
ก็เริ่มมาหน่อยๆนะฮะ
ก็ดีขึ้นนะครับ
ก็มีพวกต่างชาติมั่งทัวร์จีนรัสเซีย
Lovely. No evidence of the oil spill at all.
อาหารทะเลปลอดภัยหรือเปล่า
อาหารการกินก็เหมือนเดิมอะค่ะ
It's yummy.
Fresh. It had seafood every day.
ป้าก็ยังกิน
ทรายขาวเหมือนเดิมไหม น้ำทะเลใสหรือยัง
ปกติมากๆเลยครับ
น้ำก็ใสเหมือนเดิม
ชายหาดสวยเหมือนเดิม
I really love this place.
No worries about anything.
เสม็ดเริ่มดีขึ้นแล้ว เหลือก็แต่ความเชื่อมั่นของคนไทยที่ยังไม่เหมือนเดิม วันนี้เรายังคงดูแลธรรมชาติและผู้คนอย่างต่อเนื่อง และอยากชวนคนไทยกลับไปเที่ยว เพื่อช่วยให้เสม็ดกลับมาสวยงามอีกครั้ง
เสม็ดสวยเหมือนเดิมครับผม
กลับมาเลยครับ กลับมาเสม็ดกันอีกครั้งนะครับ
คนไทยต้องมาเที่ยวเกาะเสม็ดครับ
Please come, you won't regret it. I promise you.
เราไปเที่ยวเสม็ดกันเถอะ
เบื่อ เบื่อ นี่ก็เบื่อ งั้นเชิญทางนี้ ฉลองคาเฟ่อเมซอนครบ แปดร้อยแปดสิบแปด สาขา ลดจากราคาเต็มแก้วละ แปด บาท สิบแปดถึงยี่สิบ ตุลาคมนี้ แก้วไหน ๆ ก็ลด ที่คาเฟ่อเมซอนทั่วประเทศ
รองเท้าคู่นั้นนะเซลหกสิบเปอร์เซ็นต์พันกว่าบาทเอง แต่ฉันว่าต้องรีบไปนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันหมดอ่ะ ใช่ เจอกันรีบมานะ เฮ้ย
การช่วยชีวิตคนง่ายนิดเดียว ร่วมบริจาคเพื่อสถาบันการแพทย์สยามมินทราธิราชเพื่อคนไทยทุกคน ศิริราชเก้ามงคล
สมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอเชิญร่วมน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในงานปิยมหาราชานุสรณ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ด้วยการบริจาคเงินสมทบทุนจุฬาสงเคราะห์และทุนอาหารกลางวันค่ะ
ให้กับนิสิตที่ความประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ครับ
บริจาคได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์และธนาคารกรุงไทยสาขาสยามสแควร์ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ
เข้าสู่เบรกสุดท้ายของรายการเรื่องเด่นอาเซียนนะครับคุยกับแขกรับเชิญของเรากันต่อ ถึงเรื่องของการลดภาษีแบรนด์เนม ไม่ว่าจะเป็นลดทางเชิงของการจัดเก็บของศุลกากร ตอนขาเข้า หรือจะเป็นในเรื่องของสรรพสามิตเองก็ดี จุดนี้คือหนึ่งในข้อกังวลที่ทางด้านของภาคเอกชนนั้นกังวลกันอยู่ว่ารายได้ของภาครัฐจะหายไป ขออนุญาตถามที่ทางด้านของอาจารย์นะฮะ
ครับ
ว่ามันจะหายไปมากน้อยขนาดไหน
ครับคงต้องแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนอากรขาเข้ากับส่วนของภาษีสัมปทานมิตร
ครับผม
ส่วนอากรขาเข้าเมื่อก่อนเนี่ยมีค่อนข้างมีบทบาทกับรายได้รัฐค่อนข้างมากนะครับพอหลังจากเปิดเสรี เอฟ ที เอ แล้วเนี่ยลดลงเรื่อยๆนะฮะตอนนี้อากรขาเข้าก็เก็บได้อยู่ประมาณไม่ถึงแสนล้านบาทประมาณ แปดหมื่น ล้านบาทต่อปีนะครับแปดหมื่น ล้านบาทเนี่ยเก็บมาจากภาษีแบรนด์เนมตามนิยามของศุลกากร สิบสี่ รายการเนี่ยประมาณ หกพัน ล้านนะฮะปีก่อน หกพันหนึ่ง ปีนี้ หกพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับงั้นถ้าถามว่าถ้าลดจาก สามสิบ เหลือศูนย์สำหรับอากรขาเข้าก็จะเสียไปประมาณ หกพัน ล้านนะครับประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ของกรมศุลกากรนะฮะแต่ถ้าเทียบกับรายได้ของรัฐโดยรวมประมาณ สอง ล้านกว่าล้านบาทเนี่ยก็ถือว่าน้อยนะครับในทางกลับกันอีกส่วนหนึ่งคือส่วนของสัมปทานมิตรนะฮะสัมปทานมิตรนี่ เก็บอยู่บน ยี่สิบสอง รายการ
ครับ
นะฮะใน ยี่สิบสอง รายการเนี่ยเก็บอยู่บน หก รายการหลักนะฮะน้ำมัน
อืม
รถใหญ่รถยนต์รถเล็กมอเตอร์ไซค์นะครับ
ครับผม
เบียร์สุราแล้วก็เครื่องดื่ม หกรายการเนี่ยได้สัดส่วนภาษี
ครับ
เก้าสิบเอ็ดจุดแปด ประมาณ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะนั่นเหลือมา
ครับผม
สิบห้า สิบหก รายการเนี่ยแบรนด์เนมคืออยู่ในนั้น
ครับ
จากการศึกษาก็ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เศษๆของสรรพสามิตเนี่ยคือแบรนด์เนมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่ารวมแล้วก็ไม่น่าเกิน
อืม อืม
เจ็ดพันล้าน
ก็เป็นเม็ดเงินที่น้อยอยู่ดี
น่าประมาณไม่เกิน เจ็ดพัน ล้านนะฮะแต่อย่างที่เมื่อกี้เจนเรียนนะฮะว่า
ครับ ครับ
ประเด็นน่าจะเป็นเรื่องของพวกผู้ประกอบการหรือว่าผลได้คุ้มเสียหรือไม่คุ้มเสียมากกว่า
อืม ครับผม
นะฮะงั้นผมว่าประเด็นเรื่องของ ภาษีอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลัก
ครับผม
นะครับ
แม้กระทั่งในส่วนของท่องเที่ยวก็คงจะไม่ใช่ประเด็นหลักถูกไหม
ครับคือต้องขอเสริมนอกประเด็นที่คุณแบงค์ถามนิดนึงนะครับคือจริงๆแล้ว
ครับ
ผมเชื่อนะครับว่าการลดภาษีครั้งนี้ต่อให้ลดมันไม่ได้ช่วยท่องเที่ยวโดยตรง
ครับ
นะฮะเป็นผมเรียกขอใช้ภาษาอังกฤษว่าเป็น add on
อ่าเป็นมาตรการเสริม
นะฮะ เป็นมาตรการเสริมของเราตัวหลักคืออะไรครับของเราตัวหลักคือขาย Sea Sun Sand ซึ่งจากเว็บ Agoda ก็ดี Lonely Planet ก็ดีนะครับปรากฏว่าในโลกเนี่ยหาดที่สวยงามที่เป็นที่กล่าวขวัญในโลกเนี่ยของเราที่ติด
ครับผม
top ของเขาเนี่ยสี่สิบสองแห่ง
ครับ
ในทางกลับกันที่อินโดนีเซียมีอยู่เจ็ดแห่งถึงเก้าแห่ง
อืม
ผมกำลังบอกว่าที่เราทำดีเนี่ยเรากระจุกตัวอยู่บน hotel
ครับผม
อยู่บนโรงแรมนะฮะซึ่งนั่นคือขายธรรมชาตินะฮะผมก็ถามว่าอย่างกรณีที่ภูเก็ตเนี้ยนะฮะเอ่อ
อืม ครับ
pollution นะฮะขยะต่างๆเกิน capacity ไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเราคงต้องมีอะไรที่ขายท่องเที่ยวมากกว่าว่าขายธรรมชาติของเรานะฮะ
อืม นอกเหนือจากภาคบริการซึ่งเราขายอยู่
ครับ ซึ่งผมไม่ได้หมายความว่า
นะฮะ
luxury good เท่านั้น
ครับผม
นะครับผมก็เห็นด้วยกับคุณเจนในกรณีที่บอกว่า แบรนด์ไทยล่ะ
อืม
เราส่งเสริมไหมนะฮะ
ครับ
เราไปออสเตรเลียนะฮะเราจะฝากซื้อเดวิดโจนครีมนะฮะจะ
ครับ
วิตามินก็แบล็กมอร์
ครับ
นะฮะไปเกาหลีก็ครีมหอยทาก
อ่าฮะ
นะฮะถามว่ามาประเทศไทยซื้ออะไรครับ นะฮะถามว่าประเทศไทยนี่มีแบรนด์ของตัวเองหรือยัง
อืม
นะฮะฉะนั้น ลดภาษี luxury ก็ดีหรือสร้างแบรนด์ไทยก็ดีเนี่ย
อืม
ที่ผมบอกว่าเห็นด้วยคือมันเป็นการต่อยอดท่องเที่ยวซึ่งตอนนี้เนี่ยบุญเก่ามันจะหมดลงแล้ว
อืมอืม
นะฮะแต่ต่อยอดในมิติไหนในการส่งเสริมแบรนด์ไทยอะไรต่างๆก็ให้ทำเถอะ
ครับ อ่าครับผมอย่างที่อาจารย์บอกว่ามันเป็นแค่
ก็ให้ทำ
add-on
ครับผมให้ทำครับผม
แล้วต้องมีมาตรการอื่นมาเสริมด้วยจากผลกระทบที่กำลังจะเกิดขึ้น
ครับผม
ซึ่งอาจารย์มองไหมฮะว่าผลกระทบต่างๆที่คุณเจนบอกไปอาจจะเกิดขึ้นจริงใช่ไหมฮะ
ผลกระทบมีแน่นอนนะครับผมเห็นด้วยเพียงแต่ว่ามากน้อยแต่ว่าการทำก็ต้องบูรณาการ
อ่า ครับผม
นะฮะแต่ว่าที่ผมโปรมากกว่าคอนคือ
ครับ
ท่องเที่ยวเนี่ยมันค่อนข้างบุญเก่าน่าจะหมด
อืม
นะฮะจะทำอะไรก็ต้องรีบทำ
ขออนุญาตถามคุณเจนะฮะถ้าทำขึ้นมาจริงๆเราจะปรับตัวหรือรับมือกับมันอย่างไรได้ครับ
จริงๆแล้วไอ้ที่เรื่องของผลกระทบกับผู้ผลิตเนี่ย
ครับ
ผมยังไม่หมดนะฮะ
ฮะยังมีอีกนะฮะ
ยังมีอีกครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของผู้ผลิตที่เป็น
ฮะ
โอ อี เอ็ม
อืม
ปัจจุบันเนี่ยมีแบรนด์ต่างชาติที่มาจ้างผู้ผลิตในไทยนะเป็น
รับจ้างผลิตนะฮะ
โอ อี เอ็ม นะครับคราวนี้ถ้ามันมีการลดภาษีมาอย่างนี้ถามว่ามาผลิตในประเทศไทยกับส่งเข้ามาจากต่างประเทศ
ครับ อืม
อันไหนมันจะคุ้มกว่ากันเขาก็อาจจะเห็นว่าผู้ผลิต
ครับผม
โอ อี เอ็ม ในประเทศไทยไม่มีความจำเป็นอีกต่อไป
อืม
เขาก็เอาจากที่อื่นจาก ที่ประเทศเขาหรือว่าจากที่อื่น
เปลี่ยน place of origin ในที่ที่ถูกกว่า
ก็ import เข้ามาเลยนะแทนที่ว่าจะมาจ้างผู้ผลิตภายในนี้แล้วถามว่าแล้วผู้ผลิต
ครับผม
โอ อี เอ็ม พวกนี้จะไปทำอะไร
อืม
กระทบไหมอันนี้กระทบแน่นอนแล้วกระทบเป็นพวกผู้ผลิตรายกลางรายย่อยด้วยเป็นพวก เอส เอ็ม อี ด้วย
ครับผม
นะครับในในส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่าเราผมเรามองยังไงเนี่ยนะครับข้อเสียก็ยังมากกว่าข้อดี
อืม
ข้อดีไม่ชัดเจน
ครับผม
นะครับจากที่เราดูตามต่างประเทศมาแล้วเนี่ยข้อดีไม่ชัดเจนเลยแล้วถามว่าแล้วปัจจุบันเขาซื้อไม่ได้เหรอเขาซื้อได้
อืม อืม
ประประเด็นหลักเนี่ยอยู่ที่ว่า ถ้าคุณเปิดขยายเพิ่มขึ้น
ครับ
ให้ห้างอื่นสามารถที่จะขายในลักษณะที่เป็น เป็น duty free
อืม
คุณผิดสัญญาอะไรกับเจ้าเดิมหรือเปล่า
อืม
แล้วการที่ทำอย่างนี้เนี่ย
ครับ
มันเป็นการเรียกร้องจากใคร
อืม
ผลประโยชน์ตรงนี้ได้กับใคร
ครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยภาครัฐต้องคิดให้หนัก
หรืออาจจะมีข้อกังขาตรงนี้ว่าผิดสัญญากับเจ้าเดียวที่เป็น duty free อยู่หรือเปล่า
ใช่
นี่คือเหตุผลหลักหรือเปล่า
นี่คือเหตุผลหลักหรือเปล่านี่คือคำถามที่อยู่ในใจของเราตลอดแหละครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าในการประชุมทุกครั้งเนี่ยแม้กระทั่งหน่วยงานราชการเนี่ยก็บอกเองบอกว่าเอ้าก็ขยายสิ
ครับ
ขยาย duty free สิ
อืม
นะอำนวยความสะดวกให้เขา
ครับ
ขนาดตอนนี้เนี่ยนะครับ duty free ที่อยู่ในในในเมืองเนี่ย
ครับผม
นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเข้าไปเต็มทุกวันทุกวัน
ครับ
นะครับ ก็ถามว่าไอ้อย่างนี้ใช่ไหมตรงประเด็นตรงนี้ใช่ไหมที่ห้างอื่นเขาเห็นแล้วเขาทนไม่ได้
อืม อืมครับผม
ครับ
อาจจะเป็นเหตุผลหลักก็ได้
อันนั้นอาจจะเป็นเหตุผลหลักก็ได้
นะฮะ เพราะฉะนั้นต้องมีการพูดคุยกันเพิ่มเติมระหว่างสอทกับทางด้านของภาครัฐเองก็ดีอนาคตเป็นอย่างไรต้องติดตามกันนะฮะในเรื่องนี้ยังไม่จบอย่างแน่นอนนะครับแต่อนาคตคืออนาคตครับวันนี้ยังสรุปไม่ได้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วนะครับต้องขอบคุณนะครับดรนิตินัยสิริสมัตการนะครับรองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยนโยบายเศรษฐกิจการคลังและอีกหนึ่งท่านนะครับคุณเจนนำชัยสิรินะครับรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยที่ให้เกียรติกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ
สัปดาห์หน้านะครับจะหยิบยกเรื่องไหนมาพูดคุยกันต้องติดตามกับรายการเรื่องเด่นอาเซียนทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีสัปดาห์นี้ผมและแขกรับเชิญของเราและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
งานใหญ่ของกระทรวงที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนตุลาคมถึงต้นเดือนพฤศจิกายนค่ะ กับงานอนาคตเศรษฐกิจไทยภายใต้ประชาคมอาเซียน ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นงานที่เรามีความตั้งใจอย่างสูง ซึ่งจะมีสาระข้อมูลที่มีการสังเคราะห์นะคะให้เกิดความง่ายในการทำความเข้าใจ
ว่าหลังจากจบงานใหญ่ที่กรุงเทพแล้ว มีแนวโน้มจะไปจัดตามหัวเมืองใหญ่ๆไหมคะ
ไม่ใช่แนวโน้มค่ะ เรากำหนดไว้แล้ว
กำหนดไว้แล้ว
ว่าเราจะต้องไปจัด ในต่างจังหวัดด้วยนะคะ